สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับผม เอาเรื่องอีกแล้วครับ นี่ไอ้ปุ๋ยขยัน มันทุกเม็ดเป็นไงล่ะ อย่าแค่ มิดล้อเลยใครขับวะ
คนถ่ายแหละครับ
พี่ไม่เคยได้ขับสักทีเลยจมๆแบบเนี้ย
ยังไม่ทันได้จับเลยเดือนเนี้ย
นี่ตัวเองเลยดูว่าโอ้โห อย่าแค่
ส้วมซิ่ง ซิ่งไงให้จบ
เสื่อมสิ่งมุดอย่างเดียวครับมุดดินอย่างเดียวเลยพี่น้องสภาพ
ขับอะไรวะขับ
นี่ก็ อยู่ในป่าอ้อยนะพี่น้องหมู่บ้านก็ไม่มีครับรู้เรื่องกระเบื้องแตก
เอาแล้วเสียมได้มาจากไหนอะ
เสียมนี้เรา ไปค้นพบมาจากบนรถ
ที่
เกือบจะถึงที่เทแล้วครับ เหลืออีกระยะอีกไกลอยู่ครับประมาณสองช่วงรถ แต่มาจมซะก่อน
ไหน ร้อยเมตร
<laughs> ก็เลยต้องถ่ายออกจากตูดครับนี่ครับต่อสายถ่ายออกเลย นี่ก็เมื่อเช้าผมลงมาแล้วรอบหนึ่งดินแข็งเปี้ยรู้เรื่อง รอบสองครับยัดมาเต็มกล่องครับ มาบเขาให้ครับ นี่ครับเด็กรถไม่โบก
อะไร
ต้องให้ขุดอย่างนี้แหละครับ
ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ปุ๋ยขยัน
ทำงานทุกเม็ดอันเนี้ยไม่ทุกเม็ดเลยอันนี้ทำงานเม็ดเดียว
อู้หยับ ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องสามรอบแล้วครับ ตอนผมเข้ามาตอนเช้านี่น้ำไม่มีเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ กระโปกกระดอก็ติดหมดแล้วพี่น้อง
ปวดกระโดด ติดกระโปรง โอ้กระโบด
ครับเรียบร้อยดีครับปั๊มเปิมนี่จะชนหมดแล้วครับ หน้ากันลอยไปตามระเบียบโอ้โห
ไม่ตายเถอะ
เหยียดแค่
ถอดน็อตออกก่อน น็อตหลุดแล้วฝั่งนั้นหลุดแล้ว
ไว้งั้นเลยเออ
เห็นไหมเนี่ยระเบิดอย่างเงี้ย
เออช่างมัน รถซิ่งเขาไว้แบบนี้แหละ ว้าเอ้ยระเฮกหมดแล้ว ถอดออกเลย
เนาะ แม่เขาบอกให้ถอดถอดทำไม
อู้ ไม่ให้ถอดถึงกับดึงขาดเนาะยอมแล
ยังไม่ทันได้ดึง้เลยอ่ะกำลังยกขึ้นพลุย
ว
อ๋อไหนอ่ะ
อย่าเจริญนะ <laughs> อะไร
ไหนอ่ะ ไอ้กุญแจเลื่อน
ใครจะรู้กันเอง
แล้วใครเปิดอันนี้
พี่เอาเหล็กนี่เปิดเลย
แล้วกุญแจเลื่อนที่ใส่
เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆครับ นี่ครับ อยู่ในป่าครับ ห่างไกลจากหมู่บ้านอยู่ครับ นี่ก็โทรประสานกับบ้านที่ผมเคยสูบส้วมให้ครับแล้วก็มีรถไถมีรถอะไรก็ ให้ลุงแกมาดึงให้อยู่แต่ไม่ทราบว่าลุงแกจะว่างไหมนะเห็นว่าเดี๋ยวจะ หาพวกพ้องให้ เราก็ ขุดรอกันไปครับขุดแล้วครับรอบหนึ่ง ตอนยังไม่มีน้ำครับผมขุดแล้วรอบหนึ่ง แต่ทีนี้น้ำมาก็เลยว่าจะให้ ทักษะขุดอีกข้างหลังอีกรอบหนึ่ง ว่าจะให้เขาดึงถอยเลยครับ หมูครับบังฝนซิ่งครับ <laughs> มิดล้อ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมข้างหลังครับก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆนี่สามารถมาช่วยผมได้ครับพิกัดครับบ้านกรวดครับพี่น้อง อยู่หลังโรงเรียนบ้านตะอีครับ ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีขึ้นได้ผมจะกลับบ้านเลยครับผมไม่อยู่แล้ว ท่ออะไรก็ จมหมดแล้ว ทางนี้ก็จมครับ ถังน้ำมันก็ นี่ครับ หาอะไร เอ๊ะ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  เอ๊ะโดนน้ำเกาะ ขึ้นไหมฮะ ฮาบิด ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นก็นอนนี่เลยอะ
เอ็งนอนเนอะเดี๋ยวพี่กลับบ้าน หลังวัดด้วย
บ้าเป็นยังหาเด็กนอน
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ รับสมัครเด็กนอนกับทักษะครับ ไม่เลือกครับ
หวา
<laughs>
หวาดูพูดแบบไม่เลือกอ่ะ
เนาะไม่เลือกครับใครก็ได้ครับ
นี่พี่ก๊อฟเลยมีแต่กระเทยโต๊ะอ่ะ
มัน มานอนเป็นเพื่อนหน่อยครับ จะผมสั้นผมยาวครับไม่สนครับได้หมด <laughs>
บอบอ่ะ
เร็วๆหน่อยดิโอ้โห
แล้วมันมันมันแข็ง
ต้องสั่งครับคนนี้ไม่สั่งไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลย
ชอบบ่น
ไม่บ่นครับไม่ทำอ่ะ แม่นปะ
ไม่รู้ นอนนี่แล้วคือผี
วันก็ไปฉีดยาครับแขนมันจะปวดปวดนะครับ
กระจอกครับ
จะช่วย
<laughs>
จะช่วยขุดก็ช่วยขุดไม่ได้เยอะครับเพราะว่าปวดแขนครับ
มันจะคิดถึงผู้หญิงเหรอครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ก๊อปนอนหนึ่ง
นี่ นี่ก็นั่งรอรถไถครับ
รอเป็นชั่วโมงแล้วครับมาดูหน้างานเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่มาอีก
<laughs>
โคตรท้อเลย
อ่ะเดี๋ยวเรารอรถไถครับเดี๋ยว ให้ทักษะถอดบังฝุ่นออกก่อนให้มันขุดง่ายๆหน่อย
ตัวเดียว
บังฝุ่นก็โอ้โห
มันฝุ่นก็มีน็อตตัวเดียวอ่ะ
ดูสภาพครับ แหมผลิตภัณฑ์คุณภาพแท้ วาซาน ให้มาดูดซ่วมมาเล่นแต่น้ำ แน่แน่แน่ แน่ดูเขา
อะไรจะถ่ายทำไมถ่าย
บักโจโต้ อืออ่าน โอเคเดี๋ยว รอชมครับตอนรถไถมา ให้ทักษะถือกล้องให้ครับ โอเคครับรถไถมาแล้ว ครับเอาเลยครับ เลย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  เบาเบาวิ่งเบาเอ้ย ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ แล้ว ถอดโซ่ออก แล้วมาแล้ว เดี๋ยวลองถอยดูก่อนครับ โอเคครับน่าจะรอดแล้วครับ ว่ายังไงวะ โอเคครับก็ถือว่ารอดแล้วครับพี่น้องนี่ต้องขอบคุณคุณตาครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังคุณยายครับที่ผมโทรไปประสานให้แกหารถให้ ถ้าไม่ได้แกผมคงแย่ครับเพราะว่าอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านเหลือเกินครับ มีแต่ป่าอะไรพี่น้อง ส่วนคนนี้ก็เช่นเคยครับ
เละเหมือนเดิม
ขับติดเหมือนเดิม
ฮี
โอ้ยหยับเมน
อ้างโน่นอ้างนี่
ให้ขับให้ขับติดเดียวอ่ะรู้เรื่องเลยพี่น้อง ผมขับแต่เช้าไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวน้ำดีมากเลยตอนนี้
ได้ได้มาคมอ่า พวงมาลัยครั้งสุดท้ายที่รถไถดึง
ไม่ใช่เลยอ่ะ ผมว่าผมปวดแขนว่าให้เขาขับดูหน่อยสิ แหม
จริงๆอ่ะแขนนั่งได้ฉีด เนี่ยไอ้ฝั่งที่ผมพวงมาลัยเนี่ย
ไหนมั่วถือโทรศัพท์อยู่
<laughs> ไอ้กิน
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ